ดูนมแพะคัดเกรดของครูก้อยนะคะ ไม่เหมือนนมแพะทั่วไปเพราะครูก้อยคัดเกรดเป็นเกรดหัวนมดูสีนะห้าก็คือโปรตีนจากพืชนะคะ โดยเฉพาะตัวโปรตีน Ferty ที่ครูก้อยออกแบบมาเนี่ยนะคะ มีความปลอดภัยกับสตรีเตรียมตั้งครรภ์สตรีใส่ตัวอ่อน สตรีตั้งครรภ์และสตรีให้นมบุตร เพราะครูก้อยไม่ได้ทำ mass ไม่ได้ทำขายทุกคน ขายเฉพาะกลุ่มแม่แม่ Baby and Mom กลุ่มคนที่ต้องการเตรียมตัวมีลูก คนที่มีลูก คนที่ให้นมบุตร ดังนั้นจะมีส่วนผสมต่างๆ ที่มีความปลอดภัยแม้ขณะตั้งครรภ์และให้นมบุตรก็ยังคงทานได้คือ ingredient ต่างๆ ต้องมีความปลอดภัย และที่สำคัญตัวโปรตีนจากพืชเนี่ยจะมีความอ่อนโยนต่อมดลูกเป็นอย่างมากนะคะ ในเรื่องของไม่กระตุ้นฮอร์โมน หรือว่าไม่มีไขมันเลวนะ ตัวนี้ก็จะมีไขมันดีจะมี flaxseed oil อยู่ในนี้ให้ด้วยก็จะเพิ่มไขมันดี ซึ่งไขมันดีเนี่ยเป็นสารตั้งต้นในการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเอสโตรเจนของแม่ก็คงยังต้องสมดุล ร่างกายที่กินโปรตีนที่มาจากพืชนะเป็นร่างกายที่สะอาด เป็นร่างกายที่ clean นะร่างกายที่ clean ร่างกายที่สะอาดก็จะไม่เกิดมลภาวะที่ไม่ดีต่อมดลูก ไม่เกิดมลภาวะที่มีความเครียดต่อมดลูกเมื่อกี้ใส่นมแพะเข้าไป แต่ว่ามันเต็มดูนมแพะคัดเกรดของครูก้อยนะคะ ไม่เหมือนนมแพะทั่วไปเพราะครูก้อยคัดเกรดเป็นเกรดหัวนมดูสีนะดูสีน้ำนมแม่ไปซื้อทั่วไปมาแล้วก็เอามาเทียบกับของครูก้อยได้เลย แล้วก็กินเทียบกันได้เลย ซึ่งตัวนี้ไม่มีจำหน่ายที่ใดนะคะ มีจำหน่ายเฉพาะที่เพจ Baby and Mom เท่านั้นนะจะมีหน้าครูก้อยคู่กับหน้าแพะ อันนี้ครูก้อยจับมือกับแบรนด์สิริชัย ซึ่งเป็นแบรนด์นมแพะยักษ์ใหญ่นะคะ บอกว่าเอาเกรดหัวนม ก็คือเกรดรีดน้ำนมก่อนนะคะ ของแม่แพะเอามาให้แม่ๆในเพจครูก้อยได้บำรุงก่อน เพราะว่ากลุ่มแม่ๆของครูก้อยเป็นกลุ่มมีลูกยาก เป็นกลุ่มที่ต้องบำรุงเป็นพิเศษเนี่ย มันจะเป็นสีข้นๆ แล้วก็หอมมันไม่สาบ ช่วงใส่ตัวอ่อนครูก้อยกินแบบไม่ต้องไปใส่กับโปรตีนเลยกินเฉยๆเพราะมันอร่อย แล้วก็กระป๋องหนึ่งก็ใส่กับโปรตีนแล้วดูสิสวยไหมเหมือนสมูทตี้เลย อืมปั่นแล้วนะ โปรตีนอาจจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการรักษาสมดุลฮอร์โมนต่างๆ โดยเฉพาะโปรตีนจากพืชของคุณแม่ แล้วก็มีความปลอดภัยต่อตัวทารกในครรภ์มีความปลอดภัยต่อตัวคุณแม่ มีความปลอดภัยต่อมดลูก เพราะว่าครูก้อยทำมาให้เฉพาะกลุ่มสามารถทานได้แม้ขณะตั้งครรภ์และให้นมบุตรนะจ๊ะแล้วแม่ดูสิ แล้วแม่ว่ามันจะไม่อร่อยได้ไง ไอ้เรื่องมีประโยชน์ไม่ต้องพูดถึง <laughs> แต่ความอร่อยมันอร่อยมาก แม่ก็ลองไปใส่ทับทิม ไปใส่เบอร์รี่เนี่ยแม่ลองดูดิ เนี่ยแม่ดูดิ แล้วสีมันจะเป็นม่วงๆอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีสีของทับทิมกับสีของบลูเบอร์รี่ไง นี่แม่ก็กินไปตอนบ่าย แม่จะได้ไม่ต้องมาสั่งชาไข่มุก ไม่ต้องไปเว่นเวอร์อะไรใดๆ ถูกไหมล่ะ อือหือโอ้ยฟินของคุณแม่ คือมันมีความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นจากเบอร์รี่ สตรอเบอรี่มันจะติดแบบหอมหวานสตรอเบอรี่ใช่ไหมพอครูก้อยใส่พวกเบอร์รี่เข้าไปแล้วก็ใส่ทับทิมเข้าไป เป็นบุญของคุณแม่จริงๆ อร่อยมากค่ะ ลองไปทำตามนะ อ๋อ อืมเมนูนี้ได้ตั้งแต่บำรุงไข่กระตุ้นไข่เตรียมผนังมดลูกใส่ตัวอ่อนตั้งครรภ์ให้นมบุตรดู texture เนี่ยมีสีดำๆอันนี้คือทับทิมนะที่เราปั่นนะทำค่ะแม่ทำค่ะ อืม อืมแล้วสดชื่น เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเบอร์รี่กับทับทิมเราแช่ไว้ในตู้เย็น แช่ไว้ใน freeze แล้วพอมาปั่นกับนมแพะนมอัลมอนด์มันเลยเย็น สดชื่นแบบขั้นขีดสุด น่ากินมากใช่ไหมแม่ up to you แล้วอร่อยด้วยค่ะ มันเป็นของมีประโยชน์ที่อร่อย มันไม่ได้เป็นของมีประโยชน์ที่มันแบบต้องฝืนกิน และโปรตีนจากพืชอ่ะมันช่วยในเรื่องของการดูแลฮอร์โมนผู้หญิง โปรตีนจากพืชอ่ะมันช่วยลดการอักเสบ โปรตีนจากพืชมันทำให้ร่างกายสะอาดค่ะ คนที่ยังไม่ได้ใส่ตัวอ่อนแค่เตรียมผนังกินไปก็ลูบพุงไปด้วย อร่อยมาก
แม่ๆ คะ ครูก้อยไปดูระบบหลังบ้านมา พบว่าแม่ๆ ที่ดูคลิปความรู้เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากของครูก้อยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ยังไม่ได้กดติดตามเพจนะ ครูก้อยเตือนนะแม่ๆ นะ รีบกดติดตามเพจ Baby and Mom เอาไว้เลย กดติดตามกด Follow แล้วก็กดรายการโปรดหรือว่า Favorite ไว้เลย ครูก้อยมั่นใจว่าความรู้ยิ่งมากโอกาสสำเร็จยิ่งสูง กดเลยค่ะแม่ๆ